สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการแก้ปรับระดับเสียงให้มันมีความเท่ากันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สังเกตว่าช่วงแรกๆเนี่ยเสียงที่ผมพูดเนี่ยมันจะอยู่เกณฑ์ราวๆนี้นะ
นี้ก็จะมาสอน สอนวิธีการคืนค่า Photoshop
เนี่ยมันจะอยู่เกณฑ์ราวๆนี้ แต่หลังๆไปเนี่ยแถวๆนี้นะครับ
และเลื่อนลงมา
เกณฑ์มันก็จะ ต่ำลงนะครับ คือเสียงมันก็จะเบาลงใช่ไหม เรามาดูวิธีแก้ไขกันดีกว่า ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะใช้เอฟเฟกที่มีชื่อว่า Dynamic พิมพ์ไปในช่องค้นหาเลยครับว่า ดี วาย ก็ได้ครับ เลือกตัวนี้เลย Dynamic และดึงไปที่ layer ของเสียง ทีนี้ให้เรามาที่ตรง Effect Control นะครับ และก็ทำการแก้ไขนะครับ กด Edit จะเห็นว่ามันก็จะมีเครื่องมือมีเอฟเฟกต่างๆ มากมายเลยนะ แต่เราจะใช้แค่ สอง ตัวเท่านั้น นั่นก็คือ Limiter นะครับ กับ Compressor สอง ตัวนี้ เราจะปรับตัว Makeup ก่อนนะครับ เจ้าตัวนี้มันก็คือการปรับระดับเสียงนั่นเอง ผมจะลองปรับสัก หก ดูก่อนนะ อันนี้ก็ปรับตามที่เราต้องการเลยนะ ว่าเราอยากจะให้เสียงมันอยู่ระดับไหน
ต่างๆ พวกนี้เนี่ยมันเป็นค่าเริ่มต้นนะ
อ่าลองฟังดู
จะมาสอนวิธีการคืนค่า Flash
อ่า เสียงมันจะก็จะพุ่งมาขึ้นมาแถวๆนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราลองฟังตรงเสียงที่มันเบาที่สุดนะ
Edit ครับ และเลื่อนลงมา
อ่า มันก็จะอยู่ราวๆนี้นะ เราอาจจะปรับเพิ่มขึ้นไปอีกสักนิด อ่า ผมจะปรับสักแปดแล้วกัน
ครับ และเลื่อนลงมา
อ่า ก็ให้มันอยู่ราวๆนี้ เรามาดูการทำงานของเอฟเฟกต์พวกนี้ อย่างแรกนะครับ limiter ก็คือตัว threshold เนี่ย มันจะปรับอยู่ลบหนึ่ง เวลาที่เสียงมันเกินลบหนึ่งเนี่ย มันเกินลบหนึ่งขึ้นไปใช่ไหม มันก็จะ drop ลงมาให้เราอัตโนมัตินะครับ เพื่อไม่ให้มันขึ้นไปแตะถึงศูนย์นะครับ อันนี้ก็คือการทำงานของ limiter ซึ่งเราก็สามารถปรับได้นะครับ ว่าเราอยากจะให้มันอย่างเงี้ย ถ้าถ้ามันเกินลบสองใช่ไหม มันก็จะ drop ลงมาให้อยู่ในเกณฑ์ของลบสองอะไรเงี้ย แต่ว่าผมก็จะปรับเป็นลบหนึ่งนะครับ สุดท้ายนะครับ ผมจะปรับตรง ratio ตรงนี้เพื่อให้เสียงที่มันดังที่สุดเนี่ย มันมีความแบบมีความนุ่มอ่ะ มีความที่มันไม่แข็งนะครับ มันจะดูแบบน่าฟังขึ้นนะ อ่ะ อย่างถ้าผมยังไม่ปรับนะครับ เสียงมันก็จะประมาณแบบ
สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการ
มันก็จะมีความดังที่แบบแข็งๆหน่อยนะ เพราะฉะนั้นแล้วผมจะปรับให้มันอยู่สัก หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดห้า อะไรราวๆนี้นะ แล้วก็ลองฟังใหม่ดู
สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการคืนค่า Photoshop ก็
เวลาที่ตัวเอฟเฟกต์มันทำงานนะครับ อย่าง limiter เนี่ย เวลาที่มันเกินเกณฑ์ขึ้นไป มันก็จะขึ้นสถานะสีแดงตรงนี้นะครับ อ่ะ
ครับ ในคลิปนี้ก็จะ
เนี่ยประมาณนี้ คอมเพรสเซอร์ก็จะขึ้นสถานะแบบนี้เหมือนกัน นี่คือมันทำงานของมันนะ อันนี้ก็เป็นการปรับแก้ในระดับที่เบื้องต้นนะครับสำหรับคนที่เคย mix เสียงอะไรอย่างงี้มา ก็จะรู้ว่าต้องปรับยังไงนะ แต่ว่าผมก็จะสอนในขั้นตอนที่สามารถทำได้ง่ายและนำไปใช้ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดชอบ กดแชร์ กดปุ่มกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ